ชิ้นส่วนของบาคุกันมันจะมี รูที่ไว้เสียบพวกพินนะครับ ที่ใช้เป็นกลไกจุดหมุนต่างๆของตัวบาคุกันนะครับ คือเวอร์เนียร์คาลิปเปอร์เนี่ยไม่สามารถที่จะวัดได้ว่าขนาดเท่าไหร่นะครับ เพราะขนาดมันเล็กมาก ปากของเวอร์เนียร์คาลิปเปอร์มัน ไม่สามารถที่จะวัดได้นะครับ ทีนี้ก็ต้องใช้ดอกสว่านหลายๆขนาดนะครับ ที่ทำการวัดก็คือใช้ดอกสว่านนะครับ สอดเข้าไปในรูเลือกขนาดที่มันพอดีที่สุดนะครับ เสียบเข้าไปก็จะรู้ขนาดของรูแล้วครับว่ากี่มิลลิเมตร ตอนเสียบก็จะดูว่าหลวมมากไปหรือว่าแน่นเกินไป จะเลือกดอกที่มันสวมเข้าพอดีนะครับ แล้วก็ออกมาทำการใช้เวอร์เนียร์วัดว่าขนาดของรูมีขนาดเท่าไหร่นะครับ อย่างขนาดรูของชิ้นนี้นะครับมีขนาด 1.5 มิลลิเมตรนะครับ พอเราได้ขนาดของรูแล้วนะครับ ก็ทำการเจาะชิ้นงานเรซินที่เราต้องการนะครับ ขั้นตอนนี้ต้องมีความปราณีตนะครับ แล้วก็มีความเที่ยงตรงสูง อันนี้เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับ ในการเลือกขนาดเจาะรูพินกลไกของบาคุกันนะครับ